การปฏิรูปการปกครองในสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถมีลักษณะสำคัญอย่างไร สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถคือการปฏิรูปการปกครองครั้งที่หนึ่งที่เราพูดไปแล้วใช่ไหมครับ มีอะไรดีครับ ถ้าเราปฏิรูปการปกครองเราต้องทำไมเสมอ ตอบพี่ก่อนดิ รวมอำนาจพี่บอกแล้วเราดาวไปแล้วเห็นไหมครับ พอเราเข้าใจ keyword นะทุกอย่างไม่ยาก แล้วเราดูซิกระจายกับรวมนี่ตรงข้ามกันไหม ตรงข้ามนะข้อไหนที่มีคำว่ากระจายเราทำไมทันที ตัดทิ้งเลยเพราะเราจะรวมแล้วคือจะมากระจายคืออะไรถูกไหมครับนั้นข้อขอคองอเข้ารอบแล้วเพราะมีรวมรวมรวมอ่าทีนี้เรามาดูตัวหลังครับว่ามันยังไงนะฮะจัดลำดับการบังคับบัญชาเอออันนี้ยังนะอันนี้ต้องรอห้าถูกไหมครับที่มีลำดับบังคับบัญชาในระบบอะไรฮะลำดับบังคับบัญชาในระบบมณฑลเทศาภิบาลเล็กสุดดิมณฑลเทศาภิบาลเล็กสุดให้พี่ดิหมู่ หมู่บ้านเก่งมากแล้วอะไรครับตำบลแล้วอะไรครับอำเภอ ใช่ไหมครับอะไรครับเมืองเมืองก็คือจังหวัดในสมัยรัชกาลที่หกเปลี่ยนชื่อเป็นจังหวัดนะครับเมืองแล้วก็มณฑลซึ่งตอนหลังรวมมณฑลเป็นภาคนะครับเพราะฉะนั้นข้ององูก็ไม่ใช่ เพราะยังไม่เกิดสมัยพระบรมไตร ข้อจอจานครับรวมแล้วสุดครับแบ่งแยกเขตการปกครองคืออะไรเรายังไม่แบ่งแยกเขตเราอย่างแบ่งแยกเขตการปกครองนะครับเราแบ่งนะเราแบ่งในสมัยพระเพทราชาคือเราแบ่งเขตปกครองของสมุทหนายกกับสมุหกลาโหมแยกออกจากกันคำตอบคือข้อ ขอไข่ครับเรารวมหน้าศูนย์ห้าแล้วมีการแบ่งแยกหน้าที่เราแบ่งแยกหน้าที่อะไรเราแบ่งแยกหน้าที่ของสมุหกลาโหม และสมุหนายกสมุหกลาโหมดูแลทหารสมุหนายกดูแลจตุสดมและพลเรือนนั่นเองคำตอบคือข้อขอไข่